กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยทิดแดงคนไข้พี่น้องครับคือเก่าเหมือนเดิมนำเอาข้อมูลแนวทาง ข่าวข่าวคราวนะครับเรื่องเล่าวที่น่าสนใจ หลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเนาะทิดแดงก็มาฝากตอนเว้าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะครับ พอกันคลิปนี้ขณะที่ทิดแดงกำลังเว้าอยู่นี่ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ำคืนของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดสิพาพี่น้องมาตามข้อมูลแนวทางของยายพร โนนดินแดงพี่น้องครับ ยายพรโนนดินแดงโตเพิ่นเองนั่น เพิ่นถือกเพิ่นหมานมาแล้วยี่สิบสองงวดติดเด้อ ขันงวดนี้หมานอีกได้ยิ้มอีกนี่ก็สิเป็นงวดที่ยี่สิบสามพี่น้อง นะครับปาดบ่ธรรมดาได้คนยี่สิบสอง ยี่สิบสามงวดติดนี่เนาะ นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็เพิ่นมาเพิ่นเข้านะครับเลขสูตรเพิ่นก็ได้แล้วก็เลขฝันเพิ่นนี่ก็มากับเข้าคือกัน พี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สิพี่น้องเบิ่งข้อมูลแนวทางของยายพรในงวดที่ผ่านมาสากลนะครับ เลขสูตรเพิ่นมาอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้เนาะ สองห้าห้าสองนี่มานะครับเลขสูตร เลขข้างบนออกสามห้าสองพี่น้องผม แล้วก็อีกใบหนึ่งนี่เป็นเลขฝันนะครับโอ้ยว่ามากก็คิดเสียดายอยู่เด้ เลขฝันเพิ่นนั่นเพิ่นฝันว่าพอเพิ่นมาบอก อีนางเอ้ยมันจะออกตัวนี้เด้อ สามตัวมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็คุ้มทิดแดงซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นเด้ ซื้อให้ได้เด้อทิดแดงซื้อให้ได้เด้อเพิ่นก็ว่า นะครับสามศูนย์เจ็ดนี่แม่พี่น้อง ยายพรเพิ่นก็ได้ยิ้มได้หัวนะครับลอตเตอรี่สามใบอยู่เพิ่นบ่ออกเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งดอกแต่ว่าเพิ่นออกเป็นเลขท้ายสามตัวซั่นเด้ นะครับสามศูนย์เจ็ดนี่ งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วพี่น้องครับเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นมาบอก งวดนี้บอกรางวัลที่หนึ่งเด้ พอดีว่ามีหลวงพ่อถ่วงเพิ่นนำนะครับเพิ่นถูกเลขแล้วเพิ่นไปทำบุญเนาะว่า งวดนี้ยายซื้อไปจังไดก็สิถูก เออพระถ่วงเพิ่นนั่น แล้วก็ถึงเวลาแล้วสิได้รางวัลใหญ่เพิ่นว่าจังซี่ นะครับสำหรับยายพรโนนดินแดงก็ได้เนาะนะครับพอเพิ่นบอกหกตัวเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อนางเอ้ยว่าซั่น พี่น้องบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้นะครับพี่น้องครับ เอาสำหรับงวดนี้นะครับ เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนี่เป็นเลขสูตรเพิ่นนะครับ เลขสูตรที่หนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วตั้งแต่หลังเลขออกนะครับเพิ่นส่งให้ทิดแดงเพิ่นว่าทิดแดงเอ้ยเฝ้าเอาลงให้ให้ยายในเด้อ เดี๋ยวก็จะหาว่ายายหลอกว่าซั่น สูตรที่หนึ่งยายพรนะครับสามตัวเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสาม สี่เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์แปดนะครับและก็สองตัวห้าสาม ห้าสอง ศูนย์ห้า ห้าแปดและเจ็ดสองพี่น้องครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งของยายพรโนนดินแดงเด้อ แล้วก็ถัดมาในเป็นสูตรที่สองนะครับเพิ่นส่งให้ทิดแดงมื้อวานนี้เนาะมื้อวันที่สองนะครับสูตรที่สองนี่ก็ได้ เพิ่นว่าก็คิดอยู่ดอกว่าสิส่งให้บ่เนาะสูตรที่สองนี่เพิ่นว่ามันก็เดินดีคือกันว่าซั่น สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้า สามห้า สามหก สามเจ็ดนี่คือสูตรที่สองนะครับพี่น้องครับ ว่าเพิ่นยายพรนั่น ทิดแดงขออนุญาตรวบรวมข้อมูลของเพิ่นเบิดทุกข้อมูลไว้ในไว้ในคลิปนี้เด้อนะครับเพื่อว่า มันจังสิบ่สะซ้ายใหญ่ยังไหมพี่น้องนะครับมันจัง เพื่อเป็นการครบถ้วนของข้อมูลว่าซั่นเถาะนะครับ คันย้ายไว้หลายคลิปหลายจังซี่เวลาเฮาค้นข้อมูลจังซี่มันก็สิค้นยากไหมพี่น้องผม อันนั้นคือสูตรเพิ่นนะครับแล้วก็วันเพิ่นฝันว่า แม่ใหญ่เฒ่ามาบอกเลขนะครับเพิ่นก็ส่อส่อถามว่ายายยายเป็นใครมาจากไหนว่าซั่น ยายนั่นก็เลยว่าอ้าวหนูจำยายไม่ได้เหรอยายก็เป็นยายของหนูไงว่าซั่น ในฝันนั้นนะครับ ยายเพิ่นบอกเลขพี่น้องครับ เจ็ดสี่เก้ากับเจ็ดสี่หกเดินนะครับอันนี้ยายเพิ่นบอกเลยนะครับ เจ็ดสี่เก้ากับเจ็ดสี่หกนะครับพี่น้องครับ เพิ่นไปทำบุญอยู่วัดหลวงพ่อกระท่วงว่า ถึงเวลาแล้วที่เพิ่นสิมีโศกใหญ่ว่าซั่น เฮ็ดไปจังไดก็สิได้ยิ้มได้หัวหลวงพ่อเพิ่นว่านั่น หลวงพ่อเพิ่นก็บอกอีกนะครับหลวงพ่อเพิ่นบอกเลข หกเจ็ดสี่ซั่นเด้นะครับนี่ หกเจ็ดสี่ก็ไปตรงกับเลขฝันเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะนะครับแต่ว่าเลี่ยงเพิ่นเลี่ยงคนละตำแหน่งแต่ว่าก็เลขเดียวกันนะนะพี่น้องครับ นี่ล่ะนะครับ เอาบัดที่นี่ทิดแดงสิให้ พี่น้องฟัง ที่ ฝันล่าสุดนะครับพอเพิ่น มาเข้าฝันเมื่อเช้านี้นะครับฝันแล้วก็ เช้าฝันแล้วก็ตื่นขึ้นก็แจ้งนี่แม่ทิดว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เด้ ฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยากให้พี่น้องฟังนำ
ครับ
พี่พี่แดง
ครับเดี๋ยวก่อน
ฝันแล้วขน ขนตัวลุกสู้เลยไหม ฝันว่าพ่ออ่าฝัน
เป็นไงครับ
ฝันว่าพ่อมาอีกแล้ว ฝัน ทีนี้แก แกไม่บอกตัวเลขนะแต่แกเขียนแกเขียนใส่ กระดาษสีขาวให้
โอ้
หกตัวนะพี่แดง
ปาโท
ขนตัวลุกสู้เลยจะเล่า จะเล่าพี่แดงหรือไม่เล่าเนาะ
ครับ
อืมเล่าเอาเล่าดีกว่าเนาะพี่แดงเนาะ
ครับครับ
แกใน ในกระดาษบอกว่าอย่างนี้ รางวัลที่หนึ่งนางสี่แปดเจ็ด ห้าสี่หนึ่งพี่แดง
สี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งเหรอครับ
จ้าจ้า
อืม
แล้วทีนี้แกบอกว่าเลขเลขท้ายสามตัว ศูนย์สามเก้า นี่ที่แกเขียนเนี่ยพี่แดง
โอ้
แต่ว่าไอ้หกตัวนั้นแกบอกว่า หาซื้อให้ได้เลยนี่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะนางนะ
แกไม่บอกแกไม่พูดแต่แกเขียน
นั่นแหละแต่แกเขียนเอาให้แกย้ำเขียนแกเขียนย้ำ สามครั้งพี่แดง
เขียนโอ้ครับผม
คน คนตัวยายลุกสู้เลย ตอนคนแจ้งนี่นะที่แดงฝันน่ะ
อืมครับ
โอ้ย
แกเขียนย้ำแล้วย้ำอีกสามครั้งเลยเนาะยายเนาะ
ย่ำย่ำเหมือนชุดก่อนเลยนะที่แดงแต่ว่าชุดนี้น่ะ แกเขียนให้หกตัวเลยที่แดง
อืมรีบหาลอตเตอรี่ไว้ยาย
เอ จะเล่าที่แดงดีไหมเนาะ
พอดีแหละพอดีแหละเล่าให้ เอฟ ซี ฟังด้วยเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกัน
ที่แดง ที่แดงจะเชื่อไหมเนาะเพราะว่าฝัน ฝันเห็นพ่อทีไร ถ้าแกเขียนให้แบบนี้นะที่แดง แกย้ำคือหกหกตัวอันนี้
ครับ
สี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งที่แดง
อืม
ก็สวยนะเนาะ
สวยครับสวย
ในความฝัน แล้วพ่อ ไม่เข้ามา พ่อเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้เพราะว่าบ้านหลังนี้น่ะ เจ้าเจ้าที่เขายืนอยู่
โอ้
ทีนี้แกเรียกให้หนูน่ะออกไป วันอย่างนี้
อืม
นางออกมา มาเอาของแล้ว
อืม
ที่อ่านอ่านดูในกระดาษพ่อเขียนไว้ในกระดาษนั้นแหละ
ไว้ อืม
แกไม่พูด แต่แกเขียนไว้ให้หมดแล้วนะที่แดงนะ
โอ้ครับ พอดีพอดีแบ่งปัน เอฟ ซี พอดียายเอ้ย
เอยายจะหาได้ไหมเนี่ย สี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งนี่
อืม
รู้สึกว่ายายรัก รักเลขนี่มากเลย
ลองหาดูลองหาดูมันต้องมีแหละ
ทิดแดงลองหาซื้อเด้อ ถ้าว่า พี่ถ้าว่าพี่น้อง อยาก อยากจะเล่นเลขสามตัวก็ ตัดเอาเด้อตัดเอาจากราง รางวัลที่หนึ่งของพ่อนั่นแหละ เอาห้าสี่หนึ่ง ตัดออกให้แกด้วยเด้อ เผื่อว่าเออมีคนก็อยากซื้ออยากนี่อะไร แต่ของยายก็คือ
ครับผม
อันนี้แหละหก ตัวนี้แหละ
ครับ
ยาย จะหาซื้อให้ได้เลยเพราะว่า
ถ้า ถ้า เอฟ ซี เขาชอบเดี๋ยวเขาพลิกแพลงหาเองเลยครับยาย
ใช่ใช่ยังว่ามันจะมีไหมยังว่า
ครับ
เลขอันนี้นะมันจะมีไหมแต่ในความฝันนะพ่อแก ย้ำแล้วย้ำอีกโอ้ยสาธุ ทิดแดงเอ้ยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างหลวงพ่อแกว่าเถอะ
สาธุครับ
เนาะทิดแดงเนาะ
ครับ
โอ้ยคุณคุณโตรู้สู้เลยพอตื่นขึ้นแจ้งแจ้งแจ้งเลยนะทิดแดง ก็ ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยลองหา ลองหาซื้อ ถ้าหาซื้อได้ก็โอเคเลย
ครับผม
ก็เผื่อ มันมาอย่างที่แกบอกโดนตุ้มรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะเนาะทิดแดงเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วไอ้ปากน่ะยังถามแกไปเอาเลขมาแต่ไหนพ่อ และแกก็เขียนใส่ในกระดาษไปเอามาแต่กองฉลาก
โอ้
แดงในความฝัน ทำไมเป็นอย่างนี้หนูทิดแดงอย่าบอกว่ายาย จังอย่างมันอย่างนี้เดิมเพราะว่า ยายกับพ่อนี่ รักกัน รักกันมากน่ะที่นี่แกห่วงน่ะ
ครับ
จ้ะ อ้าว ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะ ทิดแดงหาซื้อแจ็คใบหนึ่งสองใบก็ได้เลยเด้อทิดแดง
ครับ มันจะหาได้หรือเปล่าเนาะเนาะ
ทาง ยังว่า มันมีอะไรแต่ห้าสี่หนึ่งนี่ น่าจะมี แต่
ครับ
หกตัวเนี่ยนะ มันจะได้ไหม มันจะมีไหมลองหาดู แกบอกว่า ห้าไอ้สี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่ง
อืม
จะไปหาซื้อตรงไหนเนาะอยู่แต่ในนี่ด้วย โทรถาม แล้วโทรถามไอ้คนขายลอตเตอรี่ ลองหาให้ยายหน่อยเด้อ มันจะมีไหมนะยายหกหกตัว ก็ ถ้ามีก็มีห้าสี่หนึ่งเขาว่างี้นะ
หกตัวไม่เหลือแล้วครับยายหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยแต่อ่ะถ้ายังไงก็ขอให้พี่น้องมันมากันแล้วกันเด้องวดนี้เอองวดที่ถ้าจะเข้าอีกงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสามนะที่แดง
โอ้
งวดที่ผ่านไปมาวันกันก่อนนี้ก็ยี่สิบสองเต็มเต็มถ้างวด
ยี่สิบสองงวดติดเนาะ
ถ้างวดนี้มาก็ยี่สิบสามยายยายจำยายจำของยายแม่นแม่นนะที่แดง
ครับผม
อ่าอ่าท่านี้แหละขอบคุณมาก
ครับขอบพระคุณครับยายครับ
แต่ฝากบอกพี่บอกน้องให้ซื้อต้องหาซื้อดูเด้อ
ครับผม
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
ครับ
จ้า
ครับพี่น้องครับยายพรโนนดินแดงนะครับยายพรเพิ่นก็มีตั้งแต่ความปรารถนาดีหาพี่หาน้องเด้เพิ่นเขี่ยวทิดแดงซื้อน้ำงวดที่ผ่านมาน่ะเนาะทิดแดงก็บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นก็จังว่าเนาะมาอีหลีก็ยังว่าสามศูนย์เจ็ดเลขท้ายสามตัวนี่แม่พี่น้องนะครับเลขฝันยายพรพอเพิ่นเขียนบอกเพิ่นว่าอีนางเอ้ยนี่ล่ะมันจะออกรางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเขียนบอกเพิ่นบ่ได้เว้างวดก่อนเพิ่นบอกว่าเนี่ยมันจะออกสามตัวนี้ว่าซั่นสามศูนย์เจ็ดนั่นนะครับเออแต่ว่างวดก่อนพอเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนี่ยมันจะออกรางวัลใดเนาะนะครับเพิ่นก็ว่าแต่มันจะออกสามตัวนี้มันก็หันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีออกเป็นเลขท้ายสามตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าสิออกเป็นรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นในฝันเด้พี่น้องในฝันนะครับสี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งพี่น้องผมนะครับสี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งพอยายพรโทรมาบอกปุ๊บที่แดงก็ฟ้าวหาเลยนะครับหาหม่องที่หมู่ปัญหาหลายๆบ่มีพี่น้องครับเบิ่งแล้วนี่บ่มีเลยสี่แปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งเลขอื่นมีเบิดพี่น้องหลักแสนบ่มีแต่เลขสี่แสนนี่จักแม่นผู้ใดเอาไปเบิดกันยังวะเนาะเลขศูนย์ห้าเลขเก้านี่บ่มีแต่เลขสี่หลักแสนนั่นนะครับโอ้สนอกที่แดงก็เลยไปได้สามมานะครับได้สามมาสองใบสามแปดเจ็ดห้าสี่หนึ่งพี่น้องครับเอาพี่น้องก็ลองหามึงเด้อบัดเทื่อได้สนอกครับแล้วก็เพิ่นว่ามันสิออกเป็นเลขท้ายสามตัวนั้นศูนย์สามเก้าว่าซั่นตามความฝันเด้นะครับพี่น้องครับพี่น้องครับพิจารณามึงเด้อมักคือที่ยายพรเพิ่นบอกสู่ฟังก็จังจวดจาดน้ำเพิ่นนะครับเลาะหาลอตเตอรี่มักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะเพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลขคือว่านั่นล่ะนะครับทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงนี่ก็ได้ถ่ายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้ขอบพระคุณยายพรหลายๆเด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับถือกันตรงกันกสิได้เฝ้ารอหาลอตเตอรี่เนาะเอาที่แดงขออนุญาตลงหันลงเวทีเด้อบาดตะเนี่ยพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ